สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแถลงไขนะคะ มีหลายคนถามว่า เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า เออว่ะ กูบ้าหรือเปล่าวะ แต่กูไม่มีบัตรบ้านะ ถ้ากูมีบัตรบ้านี่กูฆ่าคนได้นึกออกปะ แต่ว่า ถ้ากูได้บัตรบ้ามาแล้วกูคงได้ฆ่าคนเลยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บ้า แต่ว่าพกบัตรนี้ บัตรนี้เป็นบัตรบริจาคอวัยวะ ส่วนบัตรเนี้ย เป็นบัตรบริจาคดวงตา คือถามว่ามัน เป็นสิ่งที่จำเป็นไหม มันก็จำเป็นนะ สำหรับ คนที่เขากำลังรอ ดวงตาเนี่ยสำคัญ ถึงจะเป็นคนสายตาสั้นด้วย สายตาเอียงด้วย แต่ว่า มันก็ช่วย คนที่เขากำลังจะมองไม่เห็นได้อะ อุ้ยมาแนวดราม่าอีกแล้วกู แต่ว่า ถามว่าตายไปแล้วอะชาติหน้าเกิดใหม่อะ อาจจะตาบอด อาจจะไม่มีนู่นไม่มีนี่ในอวัยวะที่เราบริจาคไป ความคิด ไม่รู้สิความคิดนะ คงเป็นเพราะ เวรกรรมของเรามากกว่าที่เราทำไว้ในชาตินี้มากกว่า ที่จะไม่มีอวัยวะในชาติหน้า เนี่ยเขาเรียกว่าการทำดี ในพระพุทธศาสนาก็จะได้บุญกุศล ถามว่าในหลักความเป็นจริงของสังคม คนที่เขาได้รับบริจาคไปเนี่ยเขาก็จะ ได้ใช้ชีวิต ที่ยืนยาวอีกต่อไป อาจจะ ก้าวไปได้อีกสัก10ก้าว จากที่เหลือแค่ครึ่งก้าวอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าบ้าไหม ก็ไม่บ้านะ แล้วก็ รู้จักที่จะทำดีให้กับสังคมด้วย ก่อนที่จะตายก็คือบริจาคโลหิตไว้ นี่กรุ๊ปเลือด AB ถามว่าบริจาคกี่ครั้งแล้วอุ้ยหลายครั้งนะ แต่ว่า เพิ่งจะได้บัตรเนี่ย มาใบ มารอบเดียวเอง บริจาคหลายครั้งแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มาแค่อันเดียวเอง แล้วก็ที่ห่างหายจากการบริจาคไป เพราะว่ามีทายาทสืบสกุลค่ะ ก็เลยไม่สามารถไปบริจาคเลือดได้ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบริจาคเลือดได้ เพราะว่า ลูกเพิ่งคลอดได้3 เดือน แล้วเลือดก็ยังจะไหลอยู่ตอนนี้ เลยยังไม่มีเวลาไปบริจาค <coughs> แล้วก็ ถามมีคนตอบคำถามก่อนว่าบ้าไหม ถึงจะเป็นคนบ้า แต่ว่าก็เป็นคนดี โอเคปะ <laughs> แล้วก็ ถามว่าทำไม เหมือนแบบเป็นคนที่ไม่เครียดเลย จะเครียดทำไม แค่นี้ก็ เหนื่อยพอแล้ว เหนื่อยที่จะทำงานทำการ คนเราอะเนาะ อยู่ในสังคมก็มีหลายหลาก หลายแบบ เหนื่อยที่จะคิดว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้ดีที่สุด แค่นี้ก็เหนื่อยพอละ ไม่อยากเหนื่อยอะไรไปมากกว่านี้ละ อยากจะไปทำงานขายของด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใส หน้าตาที่สดใสและบริสุทธิ์ คงไม่มีลูกค้าคนไหนหรอกค่ะ ที่อยากจะเจอแม่ค้าหน้าเป็นตูด พูดเหมือนตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงไม่มีใครชอบ ถูกไหมคะ เราทำงานบริการนะคะ รอยยิ้มสำคัญที่สุดจ้า โอเคนะคะ ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ